สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ไซก็ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นมาตำ
ดูไปกัน
ตอนบ่ายๆพี่น้อง
กำลังดูห้องใหม่
อ่า เด้
กำลังใหม่
อืมตำอยู่ห่มไม้พี่น้องตำอยู่กองห่มไม้ แม่ไซก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังมาครบหมดแล้วก็มากินแบบบรรยากาศ อืมกินแบบบรรยากาศ
ลอยหนาว
เย็นๆอยู่ในสายลมก็พัดมาอยู่ แล้วก็มีห่มไม้ใส่แป้งนัว
ไม่ได้พี่น้องเลย
น้ำตาล มะเขือก็ใส่ไปแล้วสามหมากใส่มะเล่น มะเล่น
ยังขับพุ่ง
ตำข้าวปุ้นเพิ่นน่ะมากขนาดได้พี่น้องข้าวปุ้น มักน้ำมักเล่น เด้อ อืมน้ำมันลายพี่น้อง
ไอ้มันไงดิ
อืม อืม อืม
ไอ้ก็พี่
ปลาแดกปลาแดกมันใส่กระต้มแล้วเรียบร้อยแล้ว อืม
น้ำตาลก็ได้
ทานก็ใส่แล้ว
มามา
อืม อืม เป็นจังใดเนาะเบิ่ง นวดก่อนเด้อพี่น้อง
นอกนอกนอก
นวดมันเข้ากันก่อน
นอกนอกนอก
นวดนวดนวด มันจะเตรียมมาแต่เฮือนเบิดพี่น้องแล้วก็ตั้ง มากินแบบบรรยากาศ อยู่ กล้องห่มไม้นี่
เรื่องนี้
เย็นเย็น ปราศจากแมงวันแมงมีโอ้คักอะไร
วัน
พอบ่ทำนี่
ไอ้
อืม
เออ มามามา
เนาะบัดนี้ตัวนี้เพื่อเอาไว้บ้านบาดพิษ
เออ
เสิร์ฟพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นเพิ่นกินคู่คาบก็ได้พี่น้อง
ป่า กิน ของมากเพียง
อืมของมักพี่น้อง อืม
กินของ
พอดีพอดีทำนี่ อ่า ปลา เบิ้งนี่ นี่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  อ่าพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อืม
เป็นเส้นงามงามเลยพี่น้องเอ้ย
มามามา
มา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 แล้วล่ะ มาเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้องแซ่บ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 
กำลังก็
อยู่ทางหลังกับเตาถ่านพอวงแนมไปหัวโหลนๆแท้น่ะ
ว่าเลย
เออแม่นบ่ได้โหลดนะแม่นะพี่น้องเอ้ยว่าอาทิตย์หน้าว่าสิได้ขวัดได้นี่ลองเบิ่ง
มาล
คือว่ายังใหม่บ่เบิดอยู่ยังควันตุดๆ
มันบวก
อ๋อบ่แม่นโพนปวกแล้วพี่น้องบ่แม่นโพนปวกเด้อแม่นเตาถ่านพะวง
เลิกค่ะ
ลุ่มๆลงไปก็แม่นไร่นา
อืม
เอออาทิตย์หน้านี่ก็เกี่ยวข้าวบ่ว่าสิเกี่ยวแต่วันพฤหัส
มองมา
วันพฤหัสแล้วก็
คือว่ามันดู
บ่วันวันพุธบ่เอานักเรียนบ่หรือว่าแนวใดสิเอาบ่นักเรียน
อะไรบ้าง
ได้เป็นอยู่ล่ะเอานักเรียนวันพุธบ่แล้วแล้วก็วันพฤหัสซ้ำวันเสาร์วันอาทิตย์
คุณ
ขนเฮ็ดแนวนั้นเอา
เจ้าคุณ
วันเสาร์ขนเจ้าว่าวันพุธเจ้าก็มากับแม่แต่เช้า
อืม
พ่อเจ้าอัน
ก็
มาส่งแล้วแม่ก็เตรียมอาหารการกิน
อันนี้ไม่ดูคนนะบุค่ะเออ
อ่าอยู่กันหน้าทางตัว
ข้างงก็มี
อืม
งมในก็มีเพียงมาเลยมันจะคอยคุยกันไง
เอาโมงเช้าคนบ่
อืม
เช้าคนนี่แล้วว่าว่ากินตำอันนี้แล้วแล้วแม่สิลงไปเบิ่งให้นาสิไปขวัดเป่งน้ำออกให้มันบ่มีน้ำนะพี่น้องไม่ใส่
เออ
อืม
เออเก็บเก็บ
เป็นเส้นค่ะพี่น้อง
ว่าไม่กินข้าวเพิ่มเลยว่าไม่กินข้าวกับข้าวเปียกไม่กินข้าวกับข้าวเปียก
อ้าวอร่อยอร่อย
แค่
อ้าวโอ้พอดีกินเนาะบ่เผ็ดบ่เค็มหมักเผ็ดสามหมากได้นี่
มันเป็นยังไง
โอ้แมลงพอจะมาตะเวนแค่นี้พอได้ตึกปลาแล้วมาก้อยเนาะมาก้อยปลาค่ะ
ก็อยู่กันมา
เออมาก็จักว่าในใดบ่ฮู้คักเนาะโอ้แม่นเด็กกัน
บ้าบ้ามาเลย
เส้นงามงามพี่น้องข้าวปุ้นนี่ก็ได้
พี่จะฟังเก่ง
เออ เอฟ ซี อยู่ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ โดยเฉพาะกะ
ฝรั่งเศส มา เย็บเย็บ
โดยเฉพาะไผโตอยู่ไส
น้องจ๋าจะฝรั่งเศส
เออ น้องสาวหลา
ฝรั่งเศสเอฟบี
ลูกหักลูกแพง พี่น้องเอ้ย ลูกหักไม่ใส่
เด็กเย็บก็ก็บ้า
อยู่ฝรั่งเศส เพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะ เออ เพิ่นตื่นแล้วบ่ตอนนี้เนาะ เพิ่นตื่นแล้วบ่ตอนนี้ บ่
ดึงเอง
ตื่นแล้วบ่
กินมง
เออหากะสิบโมงเช้าครับบ่ อ๋อ
กินมงกินมง เป็นกินมงอ่ะ
อืมงามเลยกระปุ่นนี่ก็คักอะไร เป็นเส้นดีๆ กระปุ่นโรงงานเลยพี่น้อง
กินมง
เออ
ว้าเคยอันกู อันกูกินเอง ไปบ้า อืม
แซ่บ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 เบิ้งบัดนี้คำแม่ อ่า อ่าแซ่บ เอาเบิดเด้อเด้อเตะเด้อ
ทำก็เบิก
สี่คำก็เบิดว่ะปาโท
อืม
นี่ แม่นความมึงโตว่ายังสี่คำเบิด นั่น มันกินง่ายพี่น้องกลืนหลุดกลืนหลุดกลืนหลุด <laughs> อืม
เมื่อหนังว่า cái nó có cái.